ธรรมชาติของร่างกายคุณแม่บางครั้งเป็นอุปสรรคต่อการคลอดลูกน้อยนะคะ คุณแม่กิฟต์ก็เช่นกันค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวนี้กันต่อใน Story of Love เลยค่ะ
พอตอนตั้งครรภ์นะคะได้เดือนหนึ่งพอตรวจว่าแบบเออตั้งครรภ์เนี่ยค่ะพี่เขาก็ดีใจมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยพาไปฝากท้องหมอเขาบอกว่าน่าจะท้องนอกมดลูกพี่เขาก็เหมือนแบบยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ก็แบบเราเปลี่ยนโรงพยาบาลไหมก็ตรวจตั้งครรภ์ตรวจใหม่ตั้งครรภ์ปกติไม่ได้เป็นอะไร
อือฮึ ตั้งไว้ อือฮึ
มาครบประมาณ เดือนที่หกอะค่ะ
อย่างที่หก
กิฟก็เริ่มมีอาการมดลูกบีบตัวผิดปกติ กำลังจะเข้าเดือนที่เจ็ดอะค่ะก็เหมือนแบบอาการไม่ค่อยดีอะค่ะมันมันรู้สึกว่ากินยาแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนว่ามันเริ่มบีบถี่แล้วเริ่มรู้สึกเจ็บคราวนี้ก็มีป้าค่ะเขาแนะนำว่าที่โรงพยาบาลนี้มีตรวจ
มัน
การเต้นของหัวใจหรือเปล่ามีตรวจการการบีบมดลูกไหมอะไรเงี้ยภาวะมดลูกบีบตัวมีไหมก็เลยบอกว่าไม่เห็นเขาตรวจนะคะอะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็เลยแนะนำไปอีกโรงพยาบาลนึงก็ไปตรวจเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องรีบนอนโรงพยาบาลนะต้องให้ยายับยั้งการคลอดเพราะไม่งั้นจะคลอดก่อนกำหนดพอเริ่มเข้าเดือนที่แปดอะค่ะอาการมันก็เริ่มมาอีกหมอก็บอกว่าต้องแอดมิดเพราะว่าไม่งั้นจะคลอดแล้วปากมดลูก
อือฮึ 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 นอนยี่สิบ อือฮึ
เหมือนมีอาการว่าจะเปิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องให้ยายับยั้งพอถึงสัปดาห์ที่สามสิบแปดแล้วค่ะก็ก็ยังไม่คลอด
เหมือน อือฮึ
ค่ะแต่คราวนี้ สายสะดืออะค่ะสายสะดือยาว
อย่าง
ยาวมากคราวนี้คุณหมอก็เลยแบบผ่าขอผ่า
อือฮึ
ผ่าสัปดาห์ที่สามสิบแปดพอวันที่ไปคลอดก็คลอดออกมาก็คือแบบน้องปกติอะไรเงี้ยค่ะมีสายสะดือพันรอบนึง
รอบหนึ่งก็กลัว
ใช่ถ้าช้ากว่านี้ก็แบบคืออันตรายอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึตัวผมผมเครียดเพราะว่าเอ่อลักษณะคือหนึ่งผมไม่ได้รู้เลยว่าเอ่อ กำแพงที่กั้นอยู่ผมก็ไม่สามารถเห็นน้องกิฟเราไม่ไม่สามารถเข้าไปดูไม่ไม่สามารถที่จะ
เขาไม่ให้เจอกันเลย
ไป จับท้องน้องดูว่าเฮ้ยน้องดิ้นไหม บางทีฟังเพลงกันนะพ่อฟังหูหนึ่งลูกฟังหูหนึ่งเราก็แบบ
พ่อเขาจะคอยคำท้องตลอดแต่พอตอนไปอยู่โรงพยาบาลเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ไม่ได้โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ก็เหมือนแบบพี่พยาบาลเขาก็จะยุ่งเรื่องทำคลอดเงี้ยเขาจะไม่ให้เอาโทรศัพท์เราเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือต้องโทรผ่านเหมือนอยู่ในนั้นเราก็เครียดอะค่ะ
อืม อืม
หลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็โชคดี
ก็ผ่านมาได้
นอนสองครั้งสามครั้ง ได้เยี่ยมครั้งเดียว <laughs> ได้เข้าไปหาครั้งเดียวก็ช่วงสามเดือนที่กินนมแม่แล้วก็เนี้ยเหมือนกับนมแม่จะไม่พอนะครับนมแม่ไม่พอแล้วก็หานมให้น้องทานเสริมอย่างเงี้ยพอน้องกินได้สักพักหนึ่งก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องมีผื่นแพ้สบู่หรือเปล่าเราก็เปลี่ยนนะครับก็เลยปรึกษาคุณหมอดูหมอคุณหมอก็ลองน้องแพ้นมวัวหรือเปล่าก็ลองให้กินนมถั่วเหลืองดู
พักเรื่องน้องเรเน่ที่ยังไม่รู้จะให้ทานนมอะไรไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมอาจจะกำลังเดาอยู่ก็ได้ว่านมอะไรคือคำตอบสำหรับเรเน่ แต่ช่วงนี้เรามีเรื่องที่น่ารู้ที่มีผลต่อพัฒนาการของลูกน้อย จะเป็นเรื่องอะไรช่วง Baby Care ดูแลลูกรักมีคำตอบค่ะ
ดนตรีสำคัญกับทารกเนี่ยก็คือการกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ประสาทสัมผัสเรื่องการฟังก็จะเป็นหนึ่งในห้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีก็จะสัมพันธ์กับทารกในแง่ของกระตุ้นประสาทสัมผัสเรื่องการฟังนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังเกี่ยวพันกับเรื่องอารมณ์แล้วก็ความจำนะคะบางทีถ้าเกิดเราสอนอะไรหรือคุยอะไรกับเด็กที่ทื่อๆไม่มีจังหวะเสียงสูงเสียงต่ำอาจจะทำให้ความสนใจน้อยลงนะคะแล้วก็เมื่อสนใจน้อยการที่จะเก็บเข้าสู่โหมดของความจำเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยค่ะดนตรีเนี่ยก็จะมีหลายแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆก็คือดนตรีที่มีเสียงที่ดังเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่เร่าร้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเล็กการที่คุณพ่อคุณแม่จะเลือกดนตรีให้ลูกฟังก็ควรจะเลือกดนตรีที่มีน้ำหนักที่เบาๆแล้วก็ทำให้รู้สึกคลามดาวแล้วก็สงบแล้วก็มีเสียงสูงต่ำของตัวโน้ตที่แตกต่างค่ะจริงๆก็ฟังได้ตั้งแต่ในท้องนะคะแต่จริงๆก็เรียนไว้นิดนึงคือบางคนเนี่ยพอรู้ปั๊บ ตรวจปัสสาวะว่าท้องแล้วเนี่ยก็เริ่มฟังเลยเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า อวัยวะเด็กเนี่ยในเรื่องของการฟังเรื่องหูเรื่องอะไรอาจจะยังไม่พัฒนาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุยกับ คุณหมอที่ดูแลคุณแม่เนี่ยก็จะแนะนำว่าประมาณสักหกเดือนนะคะไตรมาสที่สองขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กทารกเริ่มจะอวัยวะในการฟังเริ่มจะพัฒนาแล้วก็รับเสียงได้นะคะทีนี้เนี่ยการฟังก็อาจจะฟังโดยตรงที่ท้องเลยหรือบางคนก็ใช้ว่าคุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ก็อารมณ์ดีนะคะแล้วก็อาจจะหลั่งสารแห่งความสุขทำให้ลูกอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์เย็นนะคะบางงานวิจัยเนี่ยบอกว่าสมมุติว่าคุณแม่ฟังเพลงอะไรตอนที่ท้องพอลูกเกิดขึ้นมาลูกร้องบางทีเราเปิดเพลงนั้นเนี่ยที่ให้เขาฟังตอนท้องเนี่ยเขาก็จะเงียบเพราะว่าเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถให้เขาฟังได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วก็ตอนที่แรกเกิดนะคะโดยเฉพาะขวบปีแรกนะคะเป็นวัฒนธรรมในปัจจุบันที่พยายามจะจะพยายามจะตามชาติตะวันตกแต่จริงๆแล้วอยากเรียนอย่างนี้ค่ะว่าดนตรีเนี่ยเป็นดนตรีอะไรก็ได้นะคะแต่อย่างที่เรียนก็คือว่ามีจังหวะที่ไม่เร่าร้อนหรือรุนแรงจนเกินไปทั้งนี้แล้วก็ตัวโน้ตเนี่ยในดนตรีไทยเองเนี่ยบางเพลงนะคะอย่างเช่นค้างคาวกินกล้วยอย่างเงี้ยนะคะที่อาจจะเคยฟังมาเนี่ยก็จะมีดนตรีสูงๆต่ำๆนะคะอันนี้ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งตะวันตกเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับเพลงคลาสสิกของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องไป fix หรือไปซื้อซีดีของเพลงคลาสสิกของฝรั่งมาฟังนะคะแต่ถ้าคุณแม่ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าสบายใจดีที่จะทำแบบนั้นก็ก็ไม่ได้มีข้อห้ามแต่อย่างใดนะคะแต่ก็ฟังเพลงของวัฒนธรรมอะไรก็ได้ขอให้เป็นจังหวะที่ที่ที่เด็กเนี่ยไม่ไม่ตื่นเต้นจนเกินไปแต่ก็อยากฝากนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญบางทีเนี่ยเป็นดนตรีจากคุณพ่อร้องเพลงเองหรือว่าคุณแม่ร้องเพลงให้เขาเองเนี่ยนอกจากจะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสเรื่องการฟังแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการสร้างความผูกพันทางอารมณ์แล้วก็สร้างความคุ้นเคยด้วย ค่ะการฟังนะคะการฟังก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการที่จะส่งเสริมสมองของเด็กนะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยการฟังที่จะทำให้รู้สึกสนุกแล้วก็สร้างความจำก็คือการฟังที่มี จังหวะจะโคลนหรือท่วงทำนองนะคะแล้วก็ในเด็กช่วงปีแรกเนี่ยจะเห็นว่าการเล่านิทานที่เป็นโครงกลมีคำคล้องจองเด็กจะสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างเสริมอันนึงด้วยสร้างเสริมในการแยกทักษะในการแยกเสียงที่คล้ายคลึงแล้วก็คล้องจองกันนะคะก็จะเป็นความสำคัญในการที่จะส่งเสริมเรื่องทักษะการอ่านของเด็กในอนาคตค่ะ
ดนตรีมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและความฉลาดได้เป็นอย่างดี วันนี้เรามีวิธีเสริมพัฒนาการด้วยดนตรีมาฝากกันค่ะ คุณแม่ควรให้ลูกฟังดนตรีหลากหลายประเภท แต่ทั้งนี้ควรเป็นดนตรีแนวซอฟต์ๆ จังหวะไม่หนักหน่วงรุนแรงมากจนเกินไป สังเกตว่าเขาชอบฟังแบบไหนมากที่สุด และเปิดให้เขาฟังนะคะ เด็กจะชอบฟังเพลงช้าๆ คุณแม่ควรร้องให้ฟังบ่อยๆ เปลี่ยนเนื้อเพลงเพื่อความแปลกใหม่บ้าง เสียงเพลงจะทำให้ลูกรู้สึกเพลิดเพลิน สงบ สบาย ทำให้พัฒนาการทางด้านอารมณ์ของลูกดีขึ้นค่ะ หากเปิดเพลงด้วยเครื่องเล่น คุณแม่ไม่ควรเปิดเพลงเสียงดังจนเกินไป เพราะจะทำให้ประสาทการรับฟังเสียงของลูกถูกทำลายได้ค่ะ